ครับนะครับ สวัสดีนะครับ FC นะครับ วันนี้นะครับก็ออกมานะครับไถกลบฟางข้าวนะครับ ครับ บรรยากาศก็นะครับค่อนข้างนะครับร้อนนะครับ ถือว่าร้อนมากนะครับ ตอนนี้ก็พักเครื่องก่อนนะครับ ก็ไม่เร่งไม่รีบนะครับ ครับ ก็ไม่เร่งไม่รีบเท่าไหร่นะครับ ก็พักไปด้วยนะครับ ก็พักไปก็บรรยากาศนะครับ รอบข้างก็มีวัวนะครับ เลาะเล็มกินหญ้านะครับ ไถแบบไม่เร่งไม่รีบนะครับ สงสารรถนะครับ สงสารรถเรา อากาศก็ร้อนนะครับ ก็ค่อยๆไถไปครับ ได้ประมาณ 4-5 ไร่นะครับ ไถเมื่อวานนี้ก็ได้ประมาณไร่ 2 ไร่ 2 ไร่กว่าๆ มันก็อากาศร้อนนะครับ ไถตากแดดไว้นะครับ ประมาณสัก 4-5 วันก็เริ่มไถอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไถหว่านนะครับ ปั่น ไถสองรอบนะครับ กำจัดหญ้าไปด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับเจ้า L นะครับ 4018 นะครับ DT นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ร้อนนะครับพี่น้องนะครับ ฝนก็ไม่ตกนะครับ รอฝนตกอยู่ ถ้าตกมาอีกรอบหนึ่งจะพอดีนะครับ บรรยากาศนะครับ ท้องไร่ท้องนา มายุคนี้ก็สบายหน่อยนะครับ ชาวนานะครับ ก่อนนะว่าลำบากนะครับ ไถรถไถนาเดินตาม วันหนึ่งเนี่ย โอ้ เหนื่อยนะครับ เดินตามนะครับ สองผาน ทั้งแดดทั้งร้อนนะครับ แต่เราก็ผ่านมาได้นะครับ มาในยุคของรถไถสี่ล้อนะครับ ก็สบายขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ไปตามยุคนะครับ ตามสมัยนะครับ เดี๋ยวพักอีกสัก 15 นาทีครับพี่น้อง แล้วค่อยลุยต่อ เดี๋ยวประมาณสัก 4-5 ไร่นะครับ ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คอยติดตามในคลิปต่อไปครับผม